สวัสดีครับ นี่ก็เป็นแมวจรนะครับ ก็เจออยู่หลังบ้านนะครับ โดนหมารุมกัด ก็ช่วยมานะครับ ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ ก็ จับมาก็เขากำลังบาดเจ็บอยู่นะครับ ก็จับตัวเขาเขาก็จะกัด เมื่อกี้ก็ ช่วยมาจากหมาครับ หมารุมกัดอยู่หลังบ้าน เป็นแมวจรครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับ ก็ไม่รู้จะช่วยเขายังไงครับ ก็ยัง ลูกเพชร ลูกพลอยระวังนะ ออกไปเที่ยวนอกบ้านระวังโดนหมากัดนะ เห็นไหมเนี่ย เห็นเพื่อนไหม เพื่อนโดนหมากัดเนี่ย เป็นไง เที่ยวทุกซน โหเจ็บมากเลย เจ็บมากเลยนะครับ โดนหมากัด ก็เข้าใกล้เขาไม่ได้นะครับ วันนี้เมื่อกี้จับเข้ามาเขาก็จะกัดเอานะครับ เขากำลังบาดเจ็บ เมียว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  อยู่นี่พักให้หายเจ็บก่อนนะแล้วค่อยไปนะ เจ็บมากครับ โดนหมากัดมานะครับ ลูกหยกล่ะ ลูกหยกไปไหน ดูเนี่ยเห็นไหมเห็นเพื่อนไหมเนี่ย เห็นเพื่อนไหมเพื่อน ออกไปเที่ยวนอกบ้านเพื่อนโดนหมากัดเนี่ย ไปไหน น้องพลอยไปไหนระวังหมานะไปเที่ยวนอกบ้านน่ะ น้องหยกล่ะ น้องหยกอยู่ไหนฮะ เห็นน้องหยกไหม น้องหยกอยู่ไหนลูก น้องพลอยระวังนะระวังโดนหมากัดนะ ลูกหยกอยู่ไหนลูกเมียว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  ลูกหยกอยู่ไหน เมียวเมียวเมียว นี่ครับ ตอนนี้ก็ให้เขาพักก่อนนะครับ แล้วก็ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ ว่าโดนหมากัด ไม่รู้โดนแผลไหนบ้างครับ ก็ยังเข้าใกล้ไม่ได้ หลายคนที่ไปช่วย แมวจรหรือหมาจรจัดนะครับ หมาจรจัดกับแมวจรจัดบางคนเห็นหมาบาดเจ็บก็อยากเข้าไปช่วยครับ ก็ระวังครับ เพราะเขากำลังบาดเจ็บอยู่เขาอาจจะกัดได้นะครับ เนื่องจากเขาไม่ใช่สัตว์เลี้ยงในบ้านครับ ไม่ใช่เจ้าของ ไม่เหมือนแมวหรือสุนัขในบ้านนะครับ เวลา เขาบาดเจ็บเขาช่วยได้นะครับ แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ เนื่องจาก โดนกัด จุด หลายจุดมากนะครับ แล้วก็ ดูอาการเข้าไปครับ ถ้าเขาไม่รอดก็จะเอาไปฝังครับ เดี๋ยวตามหา น้องหยกก่อนนะครับ น้องหยก น้องหยก ไปไหนไม่รู้ เพชร เห็นลูกไหมลูก เห็นลูกไหมลูกหยกอยู่ไหน พลอย เห็นน้องไหม น้องอยู่ไหน น้องหยกอ่ะ ที่บ้านก็จะมีหมานะครับ หมาที่บ้านก็จะค่อนข้างไม่ถูกกับแมว เห็นแมวได้ก็จะกัด นี่จะมีแมวจรเข้ามาหลายตัวนะครับ เข้ามาแล้วก็จะถูกหมากัดนะครับ ลูกโยกอยู่ไหนลูกโยก เดี๋ยวตามหาลูกโยกก่อนนะครับ พลอยจะไปไหนดูไว้นะพลอยเวลาออกนอกบ้านน่ะระวังนะลูก หมามันกัดหมามันเต็มอยู่อ้อมบ้านเห็นไหมมึงอยู่หน้าประตูตัวไงแดงอะ แดงนั่นก็ดุร้ายเนี่ยนี่ นะครับหมาอยู่รอบบ้านนะครับก็ในบ้านก็จะเลี้ยงแมว นอกบ้านเลี้ยงหมา <laughs> แล้วหมากับแมวก็ไม่ถูกกันด้วยนะครับเห็นกันไม่ได้กัด ก็ตายไปหลายตัวแล้วครับสำหรับแมว มันจะมีตัวดำตัวสีดำตัวนะครับตัวนั้นก็เป็นตัวชอบกัดแมวนะครับ น้องพลอยระวังนะลูก ระวังนะ เวลาไปเที่ยวนอกบ้านน่ะ นั่นเห็นเพื่อนไหมน่ะ เพื่อนโดนกัดเนี่ย ไม่รู้จะรอดเปล่า เพชรระวังนะลูกไปเที่ยวนอกบ้าน เดี๋ยวพ่อตามหาน้องหยกก่อนลูกหยกไปอยู่ไหนไม่รู้ลูกหยกเมียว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  ลูกหยกอยู่ไหนเอ่ย นะครับรอบบ้านก็จะมีแต่หมานะครับ เพราะนั้นแมวเวลาออกไปนอกบ้านก็จะมักจะถูกกัดนะครับ นี่ก็หนึ่งตัวครับนั่นก็หนึ่งตัว และนี่ก็หนึ่งตัวครับ ส่วนในตัวดำใหญ่ก็อยู่หลังบ้านนะครับ มันจะแอบอยู่หลังบ้านนะครับไอตัวดำใหญ่ ตามหาน้องหยกกันนะครับน้องหยกอยู่ไหนครับ นี่ครับหนึ่งตัว เมียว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  ลูกหยกลูกหยกอยู่ไหนลูกเมียวเมียวเมียว บนหลังคาเปล่าวะ นี่รอบบ้านมีแต่หมาครับ ลูกหยกลูกอยู่ไหนเมียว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  เดี๋ยว ก็ตามหาลูกหยกกันนะครับเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวดูอาการตัวนี้ด้วยครับ ตอนนี้เขากำลังเจ็บกำลังเครียดอยู่ครับ ยังจับตัวเขาไม่ได้ครับรอดู เดี๋ยวเขาอาจจะหายดีครับ เมียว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  ไปชอบกัดแมวพวกมึงนี่ ลูกโยกอยู่ไหนลูกเมียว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  ลูกเพชร เห็นน้องหยกไหม น้องพลอยไปเที่ยวนอกบ้านระวังนะหมามันเยอะหมามันเยอะเข้าใจไหม เดี๋ยวตามหาน้องหยกกันครับเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องพลอยด้วยนะครับในช่องเพชรพลอย เพชรหยกแมวมงคลนะครับสวัสดีครับ